สวัสดีครับ เก่งแทรเวลวันนี้จะพาคุณไปวัด Sengakuji ในโตเกียวนะครับ วัดแห่งนี้อยู่ที่สถานีใหม่ที่ชื่อว่าเกตเวย์นะครับ ซึ่งสถานีนี้ติดกับห้าง และวัดนี้มีความสำคัญเชื่อมโยงกับ 47 Ronin ซึ่งเป็นวัดที่เรียกว่า มีความสงบร่มเย็นและ มีซากุระ ที่เรียงต่อบนทางเดินอย่างสวยงามนะครับ ตามผมมากับเก่ง Travel เก่งเที่ยวเที่ยวกับเก่ง มาสิครับ สำหรับการเดินทางของเรานะครับ เดินทางมายังสถานี ทาคานาวะ เกตเวย์ซึ่งเป็นสถานีที่สร้างขึ้นใหม่เชื่อมต่อกับห้าง ที่มีการก่อสร้างใหญ่โตหรูหราแล้วก็สวยงามทีเดียวครับ เดินออกมาที่เป็นส่วนที่กำลังก่อสร้างห้างสรรพสินค้า น่าจะเสร็จแล้วนะครับในช่วงที่ ทำคลิปนี้ขึ้นมาหรือเกือบเสร็จแล้ว ข้ามถนน เพื่อไปยังตัววัดนะครับ จะเห็นว่าที่เรามีการก่อสร้างทุกครั้งที่ญี่ปุ่นก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก เดินจาก ตัวสถานีไม่ไกลนะครับ ก็จะเห็นประตูวัดที่เป็นประตูไม้ ซึ่งเป็นศิลปะในยุคเอโดะครับ วัดนี้มีชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัด Sengakuji ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญก็คือ เป็นวัดที่ ไว้ศพหรือเรือนร่างของ 47 Ronin ที่เป็นภาพยนตร์ของฮอลลีวูด อันโด่งดัง เป็นสุสานนะครับในวัดแห่งนี้ เดินเข้ามาภายในวัดนะครับ ก็จะพบกับประตูไม้ที่สวยงาม แล้วก็มีรูปประติมากรรมนะครับ คนนี้หรือท่านนี้ก็คือซามูไรคนสำคัญครับ นี่ก็เป็นประตูไม้ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ สลักชื่อของวัดไว้ด้านบนนะครับ ประติมากรรมของซามูไรท่านนี้มีชื่อว่าโออิชิ โยชิโอะ ซึ่งเป็นแกนนำของ 47 Ronin ทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนอาคารหลักนะครับที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปสำคัญนะครับ ภายในก็มีนักบวชซึ่งคอยดูแลตอบคำถามอยู่ แต่ก็อาจจะ ไม่ แคล่วคล่องในภาษาอังกฤษมากนักนะครับ ก็ พอจะพูดคุยกับเราได้นะครับ ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่น่ารักและเป็นกันเองทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปเดินดูที่ตัวสุสานพร้อมกับเล่าเรื่องของ 47 Ronin ครับ เราก็จะเดินผ่านประติมากรรมของท่าน ซาวากิโคโดโรชิ ซึ่งเป็นหัวหน้านักบวชที่พัฒนาปรับปรุงวัดนี้ในช่วงศตวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นวัดในศาสนาพุทธนิกายเซนนั่นเองนะครับ เดินผ่านตัวหอระฆังเดินไปยังสุสานเป็นบันไดทางเดินที่ ฤดูซากุระบานร่วงหล่นอย่างสวยงามนะครับ ตรงด้านบนนั้นก็คือส่วนของ สุสานที่เรากำลังจะไปถึง ขออนุญาตเล่าถึงประวัติความเป็นมาของ 47 Ronin ให้ท่านฟัง สักเล็กน้อยครับ ประวัติความเป็นมาของ 47 Ronin นั้น โรนินก็คือซามูไรที่ไร้นาย เกิดเหตุการณ์คือทั้ง 47 นั้น เป็นซามูไรที่อยู่ในสังกัดของไดเมียวที่ชื่อว่า อาซาโนะ นากาโนริ ไดเมียวท่านนี้ดูแลเมือง อาโกะนะครับ เกิดไปที่ปราสาทท่านโชกุน แล้วไปทะเลาะกับขุนนางคนสำคัญที่ชื่อว่าคิลาโยชิฮิซา ท่านไดเมียวถูกยั่วยุจนชักดาบออกมานะครับ แต่ว่านั่นก็คือ ผิดกฎแล้วท่านก็เลยถูกตัดสินประหารชีวิต ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่ไปชักดาบในปราสาทของท่านโชกุน โรนินทั้ง 47 จึงเป็นโรนินไร้นาย หรือซามูไรไร้นายนั่นเอง ก็ตามแก้แค้นกับ ขุนนางที่ชื่อว่าคิล่านะครับ จนสำเร็จแสดงความซื่อสัตย์ของนายแล้วก็เข้ารับโทษ โดยการปลิดชีพตนเองครับ เมื่อเข้ามาถึงเขาก็จะขายธูปแบบนี้นะครับ ทีแรกก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าไม่เหมือนกับบ้านเรา เขาจะเอาธูปเหล่านี้ครับ ไปวางไว้ตามแท่นบูชาที่เป็นแท่งหิน เพื่อสักการะ แล้วก็บูชาด้วยสิ่งหอมนั่นเองนะครับ ศพของโรนินทั้ง 46 คนได้ย้ายมารวมอยู่ที่หลุมเดียวกับท่านไดเมียวที่วัดแห่งนี้นะครับ แต่ว่าทำไมถึงมี 46 คน เพราะว่าอีกหนึ่งท่าน บ้างว่าเป็นขุนพลทหาร บ้างก็ว่าไม่ใช่ชนชั้นซามูไรจึงไม่ได้ฝังรวมแห่งนี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ในบรรยากาศที่สวยงามที่ซากุระร่วงหล่น และผลิบานอยู่บนต้น แสดงถึงความสงบและการระลึกรู้ถึงคุณธรรมความซื่อสัตย์ สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับ ใครมาวัดนี้ในช่วง ฤดูซากุระนะครับ ก็คงจะได้เห็นต้นซากุระที่เรียงราย พร้อมกับ ความสงบของวัด ในนิกายเซน และความเชื่อในเรื่องของความซื่อสัตย์ของวีรกรรมของซามูไรทั้ง 47 คน เป็นบรรยากาศที่สวยงามสำหรับคนที่ชอบเที่ยวอย่างสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติ ในญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามกับเก่ง Travel เก่งเที่ยวเที่ยวกับเก่ง ขอบคุณครับ